สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคลิปอธิบายไขข้อสงสัยความแตกต่างของคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาในคำคำเดียว แต่ว่ามีคันจิ 2 ตัวให้เราปวดหัวกันอีกแล้วนะคำนั้นก็คือคำว่ามาจิแปลว่าเมืองนั่นเอง ในตอนแรกเราจะเจอคันจิตัวมาจิคำนี้เนาะแต่ว่าพอเรียนสูงขึ้นไปอีก เราจะไปเจออีกตัวหนึ่งด้วยเฮ้ยแล้วสองคำนี้มันต่างกันยังไงเนี่ยงงเหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วนะคะว่ามันต่างกันยังไงแล้วจะใช้กันยังไงดีก็ไปฟังกันเลยค่ะตัวแรกนะคะมาจินี่นะคะมาจิอันนี้อยู่ในบทเรียนแบบบทแรกๆเลยแบบโหมินนาโนนิฮงโกะเลยเนาะจะเจอตัวนี้ก่อนเลยอ่านแบบองโยมิว่าโชเนาะหรือว่าคุงโยมิอ่านว่ามาจินั่นเองก็แปลว่าเมืองนะคะหมายถึงพื้นที่ที่มีผู้คนเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากเนาะแล้วก็มีความหมายในภาพกว้างๆถึงแบบการเป็นภูมิภาคการเป็นเมืองเป็นแบบหน่วยงานรัฐอะไรอย่างนี้เลยคือถ้าเกิดใช้คำว่ามาจิคันจิตัวนี้เนี่ยมันจะแบบรู้สึกถึงอะไรที่มันแบบเป็นเมืองที่มันกว้างใหญ่เนาะส่วนมาจิคันจิตัวนี้โหเส้นเยอะยุบยับไปหมดเลยเนาะเรียนขั้นสูงขึ้นมาแล้วเราจะเจอมันอีกทีหนึ่งอ่านเสียงองโยมิว่าไกส่วนเสียงคุงโยมิว่ามาจิเหมือนกับตัวที่แล้วเลยคำนี้มันก็จะแปลว่าเป็นพื้นที่ที่แบบมีคนอาศัยอยู่หนาแน่นเนาะซึ่งความหมายตรงนี้เหมือนกับมาจิตัวที่แล้วเลยไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามาจิตัวนี้มันจะต่างกันตรงที่ให้เรานึกถึงแบบภาพของชิบูย่าชิบูย่าแล้วกันหรือฮาราจูกุก็ได้เนาะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของโตเกียวนั่นเองมีแบบพวกร้านค้าร้านอาหารมีผู้คนมาเดินช้อปปิ้งมีแบบโอ้ยเยอะแยะเลยมีความเป็นเมืองอะเมืองหลวงอะไรอย่างนี้เลยนะแต่ว่าคือมันไม่ใช่ความหมายของเมืองหลวงอะมันจะหมายถึงว่าเป็นแบบสถานที่ที่มันมีร้านอาหารมีอาคารมีผู้คนขวักไขว่กันจะต่างกับมาจิตัวที่แล้วเนาะที่แบบเหมือนให้เรานึกถึงแบบความเป็นท้องถิ่นเป็นหน่วยงานรัฐอะไรประมาณนี้ตอนนี้เราก็ทราบความหมายความแตกต่างของ2ตัวนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเรามาทดสอบกันดีกว่าค่ะข้อแรก私は小さくて静かな町に住んでいます。私は小さくて静かな町に住んでいます。ข้อแรกเราใช้มาจิตัวไหนดีเอ่ยตัวแรกหรือว่าตัวที่2ดีถ้าเกิดคันจิตัวแรกก็คือเป็นแบบเป็นเมืองเป็นภูมิภาคเป็นอย่างนี้เนาะตัวที่2เนี่ยมันจะมีความแบบชิบูย่า <laughs> ให้นึกภาพชิบูย่าไว้เลยแล้วกันเนาะอ่ะใช้อันไหนดีคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวแรกนั่นเองความหมายนะคะก็คือฉันอาศัยอยู่ในเมืองที่เล็กๆแล้วก็เงียบสงบข้อที่2เคียววะยาซึมิโนฮิเดสคาระ 町に出て買い物でもしましょうか。今日は休みの日ですから町に出て買い物でもしましょうか。ข้อนี้ง่ายเลยเนาะมีคำว่าไคโมโนะที่แปลว่าซื้อของแบบมาใบ้เราขนาดนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นั่นเองนะตัวที่ 2 คือนึกถึงภาพชิบูย่าว่าเราจะไปซื้อของที่ชิบูย่านะความหมายก็แปลว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะก็ออกไปซื้อของช้อปปิ้งในเมืองกันไหมก็หวังว่าจะตอบถูกกันเนาะเห็นไหมไม่ยากเลย ทำไมแบบเราสงสัยกันมาตั้งนานเนาะสองตัวนี้หรือแบบใครไม่ได้เอะใจก็มาได้ความรู้ในคลิปนี้ละกันก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ถ้าชื่นชอบก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอิจิบังด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงคำศัพท์อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาตาเน